สวัสดีครับพี่น้องหน้าเวทีและพี่น้องผู้ฟังทางบ้านครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ คือเรามาหน้าเวทีให้กำลังใจซึ่งกันและกันและผู้ฟังทางบ้านด้วย พี่น้องครับตบมือให้กับตัวเองในวันที่เป็นนักเลงแข่งกับไอ้เทพได้เพราะนักเลงสายประชาธิปไตยใช่ไหมครับ มาด้วยใจ มาด้วยตัว ไม่ได้มาคิดชั่วเหมือนกลุ่มสุเทพมาคิดให้ประชาธิปไตยบ้านเมืองเรา มีต่อเนื่องไป เพื่อสิทธิและเสรีภาพของพี่น้อง ส่วนใหญ่ครับ ส่วนน้อยปล่อยไว้ที่ราชประสงค์เมื่อเช้าผมผ่านไปมาไปที่ผ่านฟ้าพี่น้องครับ สรุปแล้วราชดำเนินปิดทำเนียบเขาเรียกว่าเหมือนทำเนียบช้างเลยครับไม่มีแม้กระทั่งหมาหรือแมวเห่าสักตัวเลยเมื่อเช้าผมนั่งรถผ่านไปมาครับ อันนี้แสดงว่า ความวิบัติกำลังจะมาเยี่ยมค่ายเผด็จการของนายสุเทพเสือกทั้งวัน พี่น้องครับ การที่นายสุเทพไปถือถุงปุ๋ยเรี่ยรายจะไปจ่ายเงินให้กับชาวนานั้น มันไม่ใช่เป็นการบ้าพี่น้องครับ มันเป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ทำตัวบ้าบ้าบอบอเพื่อตอแหลผ่านไปวันๆ ทำไมล่ะครับ เงินที่จะมาจ่ายชาวนานั้น มันอยู่ที่ไอ้ตัวเฮีย5 ตัวไอ้กกต.เลือกตั้งเสือกไม่อนุมัติให้รัฐบาลกู้เงินมาใช่ไหม แล้วไปยัดเยียดให้ความผิดฝ่ายที่เข้าข้างประชาชน สู้เพื่อคนรักประชาธิปไตยอย่างอดีตนายกยิ่งลักษณ์มันไม่ชอบเพราะพวกมันแอบโกงกินกันไม่ได้เหมือนโรงพักใช่ไหม ยิ่งเดินผ่านหรือนั่งรถผ่าน บนโครงการคบวิว และบนโครงการของนายชวนหลีกภัยพี่น้องทั้งหลายครับ การที่พรรคประชาธิปัตย์ได้หัวหน้าพรรคอย่างนายชวนสมัยนั้น ทุกคนก็ยอมรับครับ ขนาดรถ10 ล้อยังหลีกให้ไอ้ชวนจังไรต้องให้มันไปอยู่กับไอ้เทพใช่ไหม บ้านเมืองกำลังจะเจริญ บ้านเมืองกำลังจะก้าวหน้าในการดำรงชีวิตประจำวันของพี่น้องทั้งหลาย แต่สิ่งที่พรรคการเมืองอ้างตัวเองนักหนาว่า หากมีการยึดอำนาจ พรรคประชาธิปัตย์ยอมรับไม่ได้ พรรคประชาธิปไตย ยืนยันและยืนหยัดเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยครับ แต่ทำไมล่ะครับ ทุกวันนี้ นายสุเทพและพวก กลับใฝ่ฝันหาแต่พวกนักเผด็จการเพื่อจะมาคุมกะลาหัวจะได้โกงกินชาติบ้านเมืองแบบมีเสื้อเกราะใช่ไหม เขาต้องการปกครองแบบมีสิทธิ์มีเสียง แต่สุเทพต้องการลากรถถังมากดขี่ข่มเหงชาวบ้านชาวไร่ชาวนาหลอกกันนี่หว่า พี่น้องลองสังเกตดูครับ คณะกรรมการเลือกตั้งแต่ละตัวมาแต่ละยุคและแต่ละสมัยนั้น ล้วนเป็นรากเหง้าของประชาธิปัตย์และลูกน้องอามาตย์ชั่วๆทั้งนั้นเลยครับ คนดีๆไม่ได้เป็นคณะกรรมการเลือกตั้ง เพราะคนดีๆมีคุณธรรม คนดีๆเคารพกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมผู้ที่กระทำไม่เคารพกฎกดขี่ข่มเหงเขาพวกนี้จะต้องได้รับโทษพิจารณาตัวเองแบบคนที่ไม่มีตระกูลลุนชาติต้องลี้ภัยทางการเมืองเหมือนพวกกัดดาฟีไปตายในท่อระบายน้ำใช่ไหมครับ ไอเทพสงสัยอยากจะไปหลบท่อแบบพันเอกกัดดาฟี40 ปีแห่งการข่มเหงประชาชนในประเทศเขาครับ แต่ในเมืองไทยนั้น ก็มีตัวอย่างให้เราดูเช่นนายถนอมนายประภาสและนายณรงค์พี่น้องครับสมัยเขาเป็นเผด็จการมา16 ปี พรรคประชาธิปัตย์บอกเอ้ยดีจังเลยดีจังเลยจะได้ส่งสวยและกอบโกยมาด้วยกัน เมื่อเขามีรัฐบาลที่มีประชาธิปไตย เมื่อเขามีรัฐบาลที่ช่วยเหลือประชาชน เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลพี่น้องครับ คลินิกก็ไม่มีโอกาสกดขี่ข่มเหงและรีดไถเงินพี่น้องเลยเพราะว่ามีคนชื่อทักษิณ30 บาทรักษาได้ทุกคน อิจฉาเขาไหมครับ อิจฉาครับ ตัวเองเป็นรัฐบาล เอาแต่กดขี่ข่มเหงพี่น้องประชาชนเอาแต่ซุกผลประโยชน์พี่น้องครับ น้ำมันเถื่อนภาคใต้ มันมีแก๊งไหนที่ทำอยู่ พี่น้องครับไม่ต้องอ้าปากไม่ต้องหันหลังใครๆก็รู้ประชาธิปัตย์ค้าของผิดกฎหมายที่ภาคใต้ มีใครกล้าจับมันไหมไอ้พวกนี้มันเส้นใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูไอ้เทพมันทะลุซอยดิครับแต่ละเข่งล้วนแต่เป็นนักเลงเก่าลูกน้องอมาตยาทางนั้น พี่น้องรู้เลยใช่ไหมครับว่า ไอ้เทพมันกล้าทำเพราะมันมีนายทุนที่กำลังจะสิ้นสุดขบวนการของมันกดขี่ข่มเหง เช่นบรส 800,000 ล้านพี่น้องครับ ไฟเน้น56แห่งมันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนั้นมันถึงขายกัน 160,000 ล้านทั้งที่ต้นทุน 800,000 ล้านมันให้พวกมันรวยพรรคประชาธิปัตย์ช่วยพวกรวยทำไมไม่มาเล่าให้พี่น้องฟังบ้าง ไอ้นักเลงชิบหายโกงกินแบบลิ้นหวานหวานอย่างไอ้ชวนหลีกภัยและประชากรของประชาธิปัตย์ยัดหาแบบโกงกินมากี่ยุคกี่สมัยไม่เคยมองดูหัวกะลาหัวตัวเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ประชาธิปไตยในเมืองไทยเรานั้น มาถูกทางแล้ว และจะต้องร่วมมือร่วมใจกันเดินต่อไปว่า ยังไงยังไงพวกนายหน้านายทุนนายธนาคารทั้งหลาย ที่พยายามมีกลยุทธ์ในการเอารัดเอาเปรียบพี่น้องครับ เอาเปรียบทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นผู้กะ และกำหนดค่าครองชีพรายวันให้กับพี่น้องทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวส่วนใหญ่แล้วที่เอาชาวนามาร่วมกับนายสุเทพนั้นพี่น้องครับ ล้วนแต่เป็นลูกน้อง ลูกไล่ของชาวนา ชาวนาตัวจริงคือนายทุนและนายธนาคารใช่ไหมครับพี่น้องทั้งหลาย ชาวนาตัวจริงนั้นไม่มีถึง1,000 ไร่500 ไร่หรือ 5,000 ไร่อย่างเหมือนสุพรรณบุรี พี่น้องลองคิดนะครับว่า คนที่เขาลงขันมาช่วยสุเทพนั้นทุกวันนี้ เขาต้องการเอารัดเอาเปรียบพี่น้อง ตลอดไป และการนานๆในการกำหนดการค้าข้าว พี่น้องก็ไม่ได้มีเครื่องวัดว่าชื้นเท่าไหร่ พี่น้องลองคิดดูสิครับ นายทุนกำหนดขึ้นมาเองเลยว่า เอาชื้นเท่านี้และแบ่งให้ชาวนาเท่านี้ แต่วันที่คนส่วนใหญ่ช่วยเหลือประชาชน มันกลับกลัวระบบที่สอนให้พี่น้องเข้มแข็ง และให้พี่น้องกล้าต่อสู้ กับผู้บ้าอำนาจทั้งหลายเขาบอกว่าเป็นคนไม่ดี ไอ้คนที่มีอำนาจจากปลายกระบอกปืนนั้นเขาบอกว่าเป็นคนดี คนดีแบบนี้คนดีของไอ้เทพไม่ใช่คนของพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ต้องให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ตบมือให้กำลังใจให้กับตัวเอง ในวันที่สอง พี่น้องของเรา ได้ไปแสดงสิทธิ์เลือกตั้งเลือกผู้แทนเลือกคนที่รักประชาธิปไตยใช่ไหมครับ หากมีการกำหนดการเลือกตั้งอีก พวกเราสู้ไม่ถอยแน่นอน ถึงแม้ว่าเรา จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จะมีแก๊ง แย่งหมาเกิดมาปกป้องเราก็จะไปเพื่อให้ประชาธิปไตยมันเบ่งบานต่อไปใช่ไหมพี่น้องชาวไทยสายประชาธิปไตยทั้งหลาย เลือกตั้งใช่ไหมเป็นเรื่องที่คนไทยชอบ ปฏิวัตินั้นพวกไอ้เทพชอบไปอยู่เลยตามจังหวัดพ่อแม่มึงชอบกดขี่ข่มเหงลองไปข่มเหงกันเองดูบ้างไอ้เทพ เพราะฉะนั้น เราก้าวมาถึงขนาดนี้แล้ว พี่น้องทั้งหลายครับ องค์กรที่เขาตั้งไว้4องค์กรนั้น พี่น้องสบายใจได้ครับ พวกเขาทั้งนั้น เขาไม่เข้าข้างฝ่ายประชาชนหรอก เพราะเขารับใช้นายทุนมาตลอดเวลา พี่น้องลองคิดสิครับ การที่เสื้อแดงมีปัญหานั้น มีปัญหาเพราะพวกอามาตยาและพวกศักดินาจังไรทั้งนั้นนะครับ ไม่เปิดโอกาสให้กับพี่น้องเสื้อแดงอย่างพี่น้องเสื้อแดงมาร่วมชุมนุมกันนั้น เขาบอกว่าพวกนี้วิสัยทัศน์สู้พวกเขาไม่ได้ พวกเขานั้น อาศัยหมากินก็มีอย่างจำลองอย่างนี้เอาหมาบังหน้าใช่ไหมครับ แต่พี่น้องพวกเรา มาร่วมชุมนุมแสดงออกเพราะเรารักระบอบประชาธิปไตย ซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขใช่ไหมครับแล้วพวกมันนั่นละเป็นพวกทำลายเจ้า ซึ่งกฤษฎีกาในการเลือกตั้งนั้น อย่าลืมนะครับพี่น้อง พระเจ้าแผ่นดิน ท่านเป็นผู้ทรงพระปรมาภิไธยในการยุบสภาให้กับนายกยิ่งลักษณ์ และไอ้พวกนี้พอคืนอำนาจให้มันอย่างนี้ มันก็จะเอาอย่างนั้นพี่น้องครับ เราต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงของพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนขุดหลุม ฝังพรรคตัวเองทั้งเป็นและทุกคนใช่ไหมครับ แล้วลองเปิดโอกาสให้มันลงมาเลือกตั้งใหม่ดิครับ ผมว่ามันต้องใส่หมวกกันน็อกในครั้งนี้ ในภาคใต้ ยังไงยังไงต้องมีพรรคจังไรประชาธิปัตย์ส่งเข้าประกวดแน่นอนใช่ไหมครับลองให้สมัครใหม่ดูสิว่าไอ้แมลงสาบมันจะออกจากรูส้วมคราวนี้อย่างมากมายใช่ไหมครับ จึงเรียนฝากพี่น้องทั้งหลายครับว่า เราเกิดมาแผ่นดินไทยของเรานั้น พ่อเราอยู่ปู่เรา ก็ตายที่แผ่นดินไทย แต่ไม่ได้ตายโดยการไปรีดไถใครตายนะครับพี่น้องทำนาเลี้ยงพวกอามาตย์กินจนชาวนาส่วนใหญ่หลังคู่ฟ้าหน้าสู้ดินพี่น้องครับทำนาเลี้ยงพวกอามาตย์ชาติชั่วกลับมาข่มเหงเราตลอดไม่เคยให้เสรีภาพเราเหมือนยุคคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีเลยครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขารวม ปลุกปั่นยุยง ให้ชาวนาแตกแยก เพราะว่า เขามีช่องทางที่จะส่งไอ้เทพแขนทอกขึ้นสู่เก้าอี้ประธานาธิบดีคนแรกและไอ้ดำทั้งตัวมันชั่วแค่ไหนพี่น้องโห่ไล่มันหน่อย เพราะอย่างนี้นะครับ พอมันเห็นพี่น้องเสื้อแดงชาวสมุทรปราการแล้วบอลบอกว่า พวกนี้ ถึง10 วันไม่ได้รับ 5,000 3,000 เหมือนลูกน้องสุเทพเลยเขามาได้ยังไง เขามาเพราะเขารักประชาธิปไตยเขาเกลียดพรรคประชาธิปัตย์ จนนาทีสุดท้ายแล้วคนสมุทรปราการไม่ต้องการพรรคประชาธิปัตย์มาเห่ามาหอนอย่างไอ้เทพ ที่ไหนที่ไหนเราก็ไม่ต้องการพรรคปฏิวัติอย่างประชาธิปัตย์อย่างแน่นอน พี่น้องครับ ท่านมาเวทีเสื้อแดงเรา ท่านไม่ได้มารับเงินนะครับแต่ท่านมาส่งเสริมประชาธิปไตยของเราพี่น้องทั้งหลายครับ ต่อไปนี้ เราขอเชิญท่านพี่น้องทั้งหลาย พบกับผู้นำคนต่อไป จากโชคชัย หลานย่าโมสวัสดีวันนี้รอบดึกมีโอกาสขึ้นมาร้องเพลงกันใหม่ขอบคุณครับพี่น้อง